ครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ตำบลพะเนานะครับก็ผม ในนามของ ประธานมูลนิธิสว่างเมตตาธรรมสถานแล้วก็พร้อมกรรมการนะครับที่เดินทางมาวันนี้ ก่อนอื่นต้องกราบขออภัยนะครับเสียเวลาไปสักเกือบ ครึ่งชั่วโมงประมาณ20นาที เหตุผลที่มาช้าเพราะว่า ช่วงนี้มันเป็นช่วงวิกฤตเรื่องน้ำท่วม เรากำลังแก้ไขเรื่องปัญหาน้ำท่วมในเขต โนนสูง นะครับโนนไทยพิมายชุมพวงลำทะเมนชัย คืองานตอนนี้มันประดังเข้ามาหมด แล้วก็ ทีมของสว่างเมตตาตอนนี้ก็ต้องเอาเรือเนี่ยไปช่วยนะครับหลายๆจุดแล้วก็ มันแต่ละที่มันมีปัญหาหมดนะครับเราก็เลยต้องทำงานกัน เรียกว่า ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ต้องรีบตัดสินใจบางทีคุยกันก็ไม่จบง่ายก็ กว่าจะจบแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนะครับเพราะปัญหามันประดังเข้ามานะครับ ก็ใน ช่วงนี้ ก็วิกฤตเรื่องน้ำท่วมเนี่ยก็เป็นช่วงที่แย่ที่สุดนะครับเพราะว่าเราเจอโควิดแล้วเรายังมาเจอน้ำท่วมนะครับก็ในวันนี้นะครับก็ ต้องกราบขอบพระคุณ ท่านนายกอบตนะครับพะเนาของเรานะครับที่ได้ทำหนังสือนะครับขอความอนุเคราะห์ข้าวสารนะครับมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับมูลที่เราเนี่ยเป็นมูลที่ ที่เก่าแก่ ในจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งก่อตั้งมาแล้ว64 ปีมาถึงปัจจุบันนี้64 ปีแล้วนะครับก็เป็นมูลที่ที่เก่าแก่ใช้ชื่อว่าสว่างเมตตาธรรมสถานนะครับถ้าคนจีนเขาจะเรียกว่าหลักเสียงหลักเสียงนะครับซึ่งทุกท่านคงจะรู้นะครับว่าป่าช้าจีนที่อยู่ตรงมุมทางหัวทะเลเนี่ยก็คือพื้นที่ตรงนั้นประมาณ400ถ้าผมจำไม่ผิด437 ไร่นะครับตรงนั้นน่ะเวิร์นั้นน่ะที่เป็นสุสาน คนจีนที่ ฝังอยู่ ก็มูลที่เราอ่ะดูแลอยู่นะครับก็ งานทุกอย่างของมูลที่ก็เป็นไปตามรูปแบบที่บรรพบุรุษได้สร้างขึ้นมาแล้วพวกผมเนี่ยก็เป็นผู้มาบริหารต่อจากคณะกรรมการหลายๆรุ่นจนปัจจุบันเนี่ยเป็นสมัยที่40แล้วนะครับเป็นสมัยที่40แล้ว ผมเพิ่งเข้ามารับตำแหน่งได้ประมาณ 8-9 เดือนนะครับ ก็เราพยายามทำให้ดีที่สุดก็ ปีนี้จะเป็นปีที่พิเศษ เพราะว่าโควิดเข้ามาเนี่ยเราไม่สามารถ แจกข้าวที่มูลที่ได้เพราะว่าคนจำนวนมากเนี่ยทุกปีที่เราแจกที่มูลที่เนี่ยในช่วงเทศกาลงานทิ้งทานเนี่ย ปีหนึ่งจะต้องมีประมาณ 10,000 ชุดนะครับ 10,000 ชุดแต่ปีนี้มันไม่สามารถจัดได้ทางราชการก็ ไม่ให้เราทำเพราะว่าถ้าคนเข้าไปในสถานที่นั้นอ่ะมันไม่สามารถรองรับได้ ก็เลยต้องเปลี่ยนวิธีใหม่ ออกมาตามชุมชนเลยนะครับ ในช่วงเบื้องต้นเนี่ยเราแจกมาตั้งแต่เดือนสิงหาแล้วนะครับสิงหาเราก็ทยอยแจกไปแต่ละชุมชนแต่ละชุมชนในเขตเมืองแล้วก็อบต.บางเขตตอนนี้กำลังเก็บอบต.ที่ อยู่รอบๆนอกนะครับก็น่าจะใกล้วันที่30นี้น่าจะจบหมดแล้วนะครับก็เหลือแค่เทศบาลตำบลหัวทะเลแล้วก็โพกลาง2แห่งที่ยังไม่ได้ไป นอกนั้นก็ที่ขอไปก็คือจบหมดแล้วนะครับของเราก็พอดีเราจัดไว้อยู่ ที่แจกไปแล้วก็อยู่ประมาณหมื่นเศษๆนะครับถึงณวันนี้ก็น่าจะเป็น 12,000 ชุดอ่ะสบายๆเลยนะครับตอนนี้ก็คือเราได้รับบริจาคจาก คหบดีพ่อค้าประชาชนที่อยู่ในจังหวัดนครราชสีมาของเราเนี่ยร่วมกันทำบุญนะครับซึ่งการทำบุญของ สาธุชนที่มีจิตศรัทธานะครับทุกท่านไปทำบุญที่มูลที่ที่ตรงช่วงหัวทะเลปะทะจีนเนี่ยนะฮะ เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเราเอามาบริหารในการจัดการแบบนี้ อย่างวันนี้ก็คือซื้อข้าวนะครับซื้อมาแจกนะครับแล้วก็ น้ำท่วมตอนนี้วันนี้มีทางนายกเทศมนตรีตำบลสำโรงที่โนนสูงก็ขอทั้ง เรือนะครับแล้วก็อาหารกล่อง นะครับเราก็ต้องเตรียมความพร้อมที่จะต้องทำอาหารกล่อง แต่ละชุดแต่ละชุดที่ออกไปเนี่ยตอนนี้วันนี้กำลังประสานงานกันอยู่ว่าเราจะ จัดโรงครัวขึ้นเพื่อที่ไปช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนนะครับบางคนเนี่ยติดอยู่ในหมู่บ้านออกไม่ได้บางคนก็ทำงานนะครับพวกพนักงานที่ทำงานโรงงานต่างๆก็ต้องอาศัยเรือท้องแบนนะครับออกจากหมู่บ้านออกมา เราก็ต้องเตรียมความพร้อมที่จะเข้าไปแล้วผมก็ยัง โชคดีนะครับได้มูลที่ปอเต็กตึงนะครับท่านผู้จัดการที่มูลที่ปอเต็กตึงสอบถามผมมาว่าจุดไหนของโคราชบ้างที่มีปัญหา ท่านจะเข้ามาช่วย แล้วก็จะนำเอาถุงยังชีพเข้ามา จะเอาเรือเอาทีมมูลที่ปอเต็กตึงเนี่ยเข้ามาช่วยด้วยอีกแรงหนึ่งเพราะว่ามูลที่เราเนี่ย มี MOU นะครับทำความร่วมมือกับทางมูลที่ปอเต็กตึงเราสามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั้งจังหวัดได้ และอีกอย่างหนึ่งคือมูลที่สว่างเมตตาธรรมสถานเนี่ยเป็นประธานเขต 6 ซึ่งดูแลจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับแล้วก็โคราช นะครับ5จังหวัดก็คือ5จังหวัดเนี่ยมีภัยอะไรภัยพิบัติอะไรทั้งหมดเนี่ยเราร่วมมือร่วมใจกันทำเพราะสว่าง จะมีทั่วประเทศ66แห่งณปัจจุบันเนี่ยจะมี66แห่ง แล้ว กู้ชีพกู้ภัยเนี่ยมี68แล้วนะครับก็มันจะมีทั้งทั่วประเทศเพราะฉะนั้นแล้วการทำงานของสว่างเมตตานะครับก็เราจะได้ความร่วมมือทั่วประเทศถ้ามีอะไรเนี่ยเราสามารถ ใช้บุคลากรที่อื่นนะครับมาช่วยกันทำงาน นะครับก็อยากจะพูดคุยกับพี่น้องแล้วก็แจ้งให้พี่น้องทุกท่านได้รับทราบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือ เราจะขาดไปไม่ได้เลยก็คือเรื่องโควิดนะครับโควิด -19 เนี่ยครับ วัคซีนนะครับเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่า รัฐบาลเนี่ยต้องการ ฉีดวัคซีนให้กับประชาชนได้มากที่สุดเพื่ออะไรเพื่อให้การแพร่กระจายของโรคเนี่ยน้อยลง ผมอยากทราบว่าทุกท่านที่นั่งอยู่ในนี้มีท่านใดที่ยังไม่ได้ฉีดบ้างครับขอยกมือสักนิดหนึ่งนะครับผมจะดูทุกนิดหนึ่ง ถ้าส่วนใหญ่เยอะอยู่นะครับเยอะอยู่นะครับท่านที่ยังไม่ฉีดขอยกมือนิดสักนิดหนึ่งนะครับโชว์หน่อยไม่เป็นไร นะครับ เยอะอยู่ตรงอบต.นี่ผมไม่รู้ว่าขึ้นกับ รพ.สต.ครับก็จะเสียเปรียบในเมืองนิดนึง ในเมืองเนี่ยจะ บางวันเนี่ยจะ walk in ได้ สำหรับคนที่อายุ50ปีขึ้นนะครับก็สามารถเดินเข้าไปแล้วก็ถือบัตรประชาชนใบเดียวเข้าไปสามารถฉีดได้เลยนะครับแต่ว่าเราอยู่ในเขตพะเนานี่ก็ขึ้นกับรพ.สต.ก็ต้องฝากท่าน นายกอบต.นะครับ ได้ ติดตามนะครับเพราะว่าตอนนี้ถ้าฉีดได้มากเท่าไหร่ โอกาสที่รับเชื้อมาแล้วไม่เป็นอะไรเนี่ยมันเหนือกว่าเยอะนะครับเหนือกว่าคนที่ไม่ได้ฉีดคนไม่ได้ฉีดนี่ติดปุ๊บเนี่ยมันถ้ามันลงปอดแล้ว โอกาสที่จะรักษาหายเนี่ยมันจะยากขึ้นนะครับใช้คำว่ายากขึ้นนะครับก็ต้องฝากไว้ทุกท่านนะครับเราไปไหนมาไหน ต้องมีสตินะครับ หน้ากากอนามัยเนี่ยใช้แล้ว ก็สามารถ เปลี่ยนบ้างนะครับคือเปลี่ยนบ้างอย่าไปใช้ซ้ำใช้ซ้ำเพราะว่ามันบางทีเชื้อที่อยู่ ที่หน้ากากเนี่ยมันก็มีอยู่ เราอาจจะไม่โควิดอาจจะเป็นเชื้ออย่างอื่นนะครับก็พยายามเปลี่ยนนะครับแล้วก็อยู่ในบ้านทานข้าวทานอาหารนะครับล้างไม้ล้างมือให้สะอาดเพราะว่า เวลามือเราจับเนี่ย อาหารเข้าปากเนี่ยเชื้อพวกนี้มันเข้าได้แค่สองทางใหญ่ๆจมูกหายใจ ปากรับประทานอาหารนะครับเพราะฉะนั้น ขอให้มีสตินะครับก็คงจะมี เล่าสู่กันฟังเพียงเท่านี้นะครับสุดท้ายนี้นะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับผมต้องกราบอาราธนาพระคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับตลอดจนบารมีองค์ท่านท้าวสุรานารีและก็บารมีองค์เทพยดาทั้ง8ซึ่งเป็นประธานของมูลนิธิสว่างเมตตาธรรมสถาน ได้ปกปักดูแลนะครับท่านนายกอบต.พะเนานะครับเราพร้อมทีมงานทุกท่านนะครับแล้วก็ทุกท่าน ประชาชนที่มารับข้าวและน้ำในวันนี้นะครับขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ห่างไกลจากโควิดนะครับปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาพบแต่สิ่งดีๆในชีวิตตลอดไปนะครับครับขอบคุณมากครับ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กำลังใจท่านประธานแล้วก็คณะอีกสักครั้งนะครับ ครับเพื่อเป็นการขอบคุณท่านประธานแล้วก็คณะนะครับทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพะเนานะครับในนามตัวแทนของชาวตำบลพะเนานะครับ ก็มอบ แคบหมูนะครับของดีตำบลพะเนาให้แก่ทุกท่าน ที่มา ในวันนี้นะครับ คณะกรรมการ